ผันตัวเป็นนักแสดงอิสระอีกรายนะคะสำหรับอาร์ต พศุตม์ค่ะ ตอนนี้ก็โลดแล่นบนเส้นทางบันเทิง แล้วก็สามารถร่วมงานได้กับทุกค่ายแล้วนะคะ คุณอาร์ตเองก็ออกมาเล่าถึงเหตุผลที่ออกจากที่เก่านะคะบอกว่าตอนนั้นเนี่ยผมเล่นบางระจันจนได้รางวัลโทรทัศน์ทองคำได้รางวัลดาราชายสนับสนุน แล้วก็มีผู้จัด3เรื่องโทรมาชวนให้ไปเล่นละคร ปรากฏว่าผู้ใหญ่เนี่ยไม่ให้ผมเล่นทั้ง3เรื่องเลย บอกว่าผมไม่ว่าง แล้วก็จับผมไปลงละครเย็น1เรื่อง ผมเองเนี่ยเก็บเรื่องนี้มานานมากแล้วเงินเดือนก็ไม่ได้นะทำไมจับผมลงละครเย็นทั้งที่บทดีๆผมก็มีตั้งเยอะ ผมแอบหนีไปเล่นละครสั้นช่องอื่น ผมตั้งใจทำและคำนวณการเสียหายไว้แล้วว่า ถ้าโดนปรับจะโดน10เท่าของค่าตอน พอที่ทำงานรู้ว่าไปเล่น เขาก็ feedback กลับทันทีว่าห้าม on เพราะมีสัญญาอยู่ ผมก็บอกว่า on เลยเดี๋ยวผมรับผิดชอบเอง ถ้าเกิดโดนปรับตอนนั้นก็น่าจะโดนประมาณ 3-4 ล้าน ซึ่งผมก็ยอม แต่ขอให้ละครเรื่องนี้ on air ไป ผมเป็นคนโทรไปหาผู้ใหญ่แล้วก็ได้พบผู้ใหญ่2ท่าน เดินทางไปถึงผมก็ไหว้ก่อนเลย ขอโทษครับที่ผิดสัญญา เขาก็ถามผมว่าทำไมทำแบบนี้ ผมก็ตอบว่าผมอยากมีวันนี้ อยากมีวันที่พี่สนใจผมแบบนี้ พี่เคยนั่งคุยกับผมแบบนี้บ้างไหม ผมอยากมีอาชีพการงานที่ดีขึ้น อยากดังเหมือนคนอื่นเขาบ้าง ทั้งที่ผมเนี่ยเล่นได้ พี่ไปถามผู้กำกับหรือผู้จัดได้เลย 7 ปีที่ผมทำงานมา ผมเคยทำงานสายแค่3วัน ผมเป็นเด็กดีหรือเปล่า เพียงแค่ผมเนี่ยไม่เข้าหาพี่ หรือไม่มาคุยกับพวกพี่ ผมเลยกลายเป็นเด็กไม่ดีใช่ไหมครับ อันเนี้ยเขาก็ไม่ตอบ แล้วผมไปทำงานที่อื่น เพราะว่าผมว่าง ตอนนั้นไม่มีงานเกือบ 7-8 เดือน ผมเองก็เลยถามกลับไปว่าพี่ต้องรอให้พ่อแม่ผมป่วย เหมือนคนอื่น ที่ตอนนี้พี่ให้เขาไปทำที่อื่นแล้ว พี่ต้องรอให้ผมเห็น ให้ผมเนี่ยพ่อแม่ป่วยหรือเปล่านะคะถึงจะยอมมอบบทดีๆให้ สรุปเขาก็ถามว่าผมจะเซ็นต่อไหม พอดีตอนนั้นมีละครเรื่องนึงติดต่อมา 30 ตอน งั้นผมขออย่างนี้แล้วกัน ตลอดเวลาที่ผมอยู่ที่นี่ 7-8 ปี ผมไม่เคยได้รับการการันตีเลยว่าต้องได้ละครกี่เรื่อง ถ้างั้นผมขอเล่นละครเรื่องนี้ 30 ตอน เขาก็บอกไม่ได้ ไม่ได้ งั้นผมก็ไม่เซ็น นี่คือที่มาที่ไปของการไม่เซ็นสัญญา ผมไม่ได้ฉีกสัญญานะครับ
ขอบคุณที่ติดตามชม Good Morning Inside ทาง True Insight ของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกการรับชมแบบสดๆ เลยละค่ะ ยังสามารถกดไลค์ในแฟนเพจใน Facebook ของเราที่ True Insight ได้ รวมถึงลิงก์อื่นๆ ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ